พบรักในภัยพิบัติตอนที่ 85 เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่มายาเขารู้ว่าพระเอกเขาลงสนามเองเพื่อฝึกซ้อมนายเอก ดังนั้นเขาจึงพูดกับนายเอกว่า จริงๆ แล้วเจ้านายเป็นคนที่เข้มงวดมาก เขาไม่เคยฝึกใครได้ง่าย ๆ ความจริงที่ว่าเขาฝึกคุณ นั้นก็พิสูจน์ว่าคุณสำคัญกับเขามาก พอได้ยินมายาพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็พูดว่าสำคัญมากงั้นเหรอ ผมมักจะมองเขาอย่างไม่รู้สึกตัวเสมอ แต่พอคิดดูอีกที ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน ผมก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ผมอยากจะแสดงตนให้มีคุณค่าต่อหน้าของไฮเบอร์ตันเสมอ ผมอยากจะเดินตามรอยเท้าของเขา แม้ว่ามันจะทำให้เขาหยุด และหันมามองผมเพียงครั้งเดียวก็ตาม แต่เขาคือไฮเบอร์ตันนะ ผมไม่สามารถตามเขาทันได้เลย พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้มายาเขาก็ลูบที่หัวของนายเอกเสี่ยวยานคุณคิดเสมอว่าเจ้านายอยู่ไกลจากคุณเกินไป ทำไมคุณถึงไม่ลองเข้าไปใกล้ๆเขาล่ะ บางทีเขาอาจจะเต็มใจเสมอกับทุกสิ่งที่เขามีให้คุณ ฮะ คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่มายา เสี่ยวยานคุณจะปฏิเสธอะไร คุณต้องการที่จะตามทันเขา หรือเพียงแค่ชื่นชมเขา คุณยังมีสิ่งที่เรียกว่าภาพลวงตานั้นอยู่อีกหรือเปล่า เป็นเพราะคุณเต็มใจ หรือเป็นเพราะว่าคุณได้รับอิทธิพลจากไฮเบอร์ตันเท่านั้น คุณไม่อยากรู้คำตอบงั้นเหรอ พอได้ยินมายาพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็ถามมายาว่า ถ้าอย่างนั้นผมควรจะทำอย่างไรดี รีบไปหาผู้พันและบอกเขาว่า เฮ้ ผมมักจะพลิกตัวบนเตียงกับคุณในฝันบ่อยๆ อย่างนั้นนั่นเหรอ ไร้สาระน่ะ แล้วมายาก็พูดว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น พอได้ยินมายาพูดอย่างนี้ก็ทำให้นายเอกรู้สึกสนใจขึ้นมา มีวิธีอะไรงั้นเหรอ คนที่ผู้พันไม่ชอบ ถ้าหากพวกเขาเข้าใกล้ ผู้พันจะบดขยี้พวกเขาจนตาย ผู้คนที่เขาใส่ใจ ไม่ว่าพวกเขาจะกล้าหาญแค่ไหน ความอดทนของเขาจะเหนือจินตนาการของคุณเสมอ แล้วนายเอกก็ถามมายาว่า ถ้าอย่างนั้นผมควรจะกล้าขนาดไหน ถ้าอย่างนั้นคุณก็มาดื่มกับผมสักสองสามแก้ว แล้วผมจะบอกคุณเอง แล้วมายาเขาก็ชวนนายเอกดื่ม แม้นายเอกของเราก็หลงกลมายาซะแล้ว วิธีที่มายาพูดอาจจะเป็นวิธีที่นายเอกไม่เคยคาดถึงเลย พอดื่มไปสักพักนายเอกเขาก็เมาแล้ว แต่มายาก็ยังไม่บอกวิธีกับเขาสักที ดังนั้นเขาจึงพูดกับมายาว่า มายาคุณหลอกผมแล้ว คุณทำให้ผมดื่มหนักมาก แต่คุณยังไม่บอกว่าผมต้องทำอย่างไร คุณแค่ต้องการให้ผมเมาเท่านั้น แล้วมายาก็ประคองนายเอกไปส่ง พอเดินไปสักพักนายเอกเขาก็หันมองซ้ายมองขวา เห็นว่าไม่ใช่ทางกลับห้องของเขา เขาเลยพูดว่านี่มันไม่เหมือนห้องของผมเลย พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้มายาเขาก็ได้แต่กรอกลูกตา ดูเหมือนว่าผมควรจะให้คุณดื่มเพิ่มอีกสักสองสามแก้วนะ แต่แล้วนายเอกก็บอกมายาว่าเขาอยากจะอ้วก เฮ้เสี่ยวยานอดทนไว้ มีห้องน้ำอยู่ในห้องฝึกข้างหน้า รอไปถึงที่นั่นก่อน แล้วคุณสามารถอาเจียนได้มากเท่าที่คุณต้องการ แล้วมายาก็พานายเอกไปที่ห้องน้ำ พอพระเอกเห็นพวกเขาทั้งคู่ก็ถามมายาว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจ้านาย คุณยังอยู่ที่นี่งั้นเหรอ หลังจากที่เสี่ยวยานเขาเมาจนหมดสติ เขาก็สูญเสียทิศทางและเดินเข้าไปในห้องฝึกซ้อม เขาอดไม่ได้และอยากจะอาเจียน ดังนั้นผมเลยพาเขามาที่นี่ วิธีของมายาที่พูดว่าจะช่วยนายเอก คือพานายเอกมาหาพระเอกนั่นเอง แล้วนายเอกเขาก็เอาแต่จ้องหน้าของพระเอก แล้วเขาก็จำพระเอกได้ ฮะ เขาคือไฮเบอร์ตันงั้นเหรอ แล้วนายเอกก็ยื่นมือเข้าไปหาพระเอก หลังจากนั้นพระเอกก็พานายเอกมานอนที่โซฟา เขาเอาน้ำให้นายเอกดื่ม ขณะนั้นนายเอกเขาก็เอาแต่จ้องมองหน้าของพระเอก สักพักเขาก็ชี้หน้าของพระเอกและพูดว่า ฮะ ไฮเบอร์ตันงั้นเหรอ พอพระเอกเห็นว่านายเอกยังสามารถจำเขาได้ เขาเลยพูดกับนายเอกว่ามันไม่เลวเลย คุณยังจำผมได้ แล้วนายเอกก็รีบตอบทันที ผมจำคุณได้แน่นอน แต่พอเขาพูดไปแล้วเขาก็คิดว่า ฮะ ใช่แล้ว การแสดงออกแบบนั้น น้ำเสียงแบบนั้น มันอาจจะทำให้เขาโกรธได้ แล้วพระเอกก็ยื่นแก้วมาให้นายเอก และบอกให้นายเอกดื่มน้ำนั้นให้หมด จากนั้นเขาก็หันหลังและเดินออกไป นายเอกก็ได้แต่นั่งมองพระเอกเดินออกไป สักพักเขาก็ลุกขึ้น และพูดด้วยความกล้าหาญว่า ผมเกลียดที่ต้องมองหลังของคุณ พอพระเอกได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้ เขาก็หยุดชะงักทันที จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่านายเอกจะกล้าสารภาพความในใจของเขากับพระเอกหรือเปล่า และเขาจะกล้าถามพระเอกไหมว่าจินตนาการของเขานั้นมันเกิดจากอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ